อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ สืบเนื่องมาจาก Server SSA นะครับ มีข่าวหลุดมาว่าจะมีการเอาระบบ Operator นะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็เลยจะมาอธิบายครับเกี่ยวกับระบบ Operator ทั้งหมดนะครับว่า Operator คืออะไรนะครับ แล้วก็ Operator หาจากไหนนะครับ และการใช้งานของ Operator ครับใช้งานยังไงนะครับ รวมถึงการอัพเลเวลแล้วก็อัพ skill ของ Operator ด้วยครับว่าอัพยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ จะพูดถึง Operator ที่แนะนำให้ใช้นะครับผมครับก็รับรองครับคลิปวันนี้ครับ เต็มอิ่มแน่นเอียดไปด้วยสาระแน่นอนนะครับ เอาละครับอย่างแรกครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่า Operator นั้นคืออะไรนะครับ Operator นะครับก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะนั่งอยู่ในยานนะครับ โดยพอระบบ Operator เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวไอคอนตรงนี้ครับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะสามารถเลือก Operator นะครับเข้ามาประจำในตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ โดย Operator นั้นเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังนะครับให้กับยานรบนะครับ โดย status พื้นฐานของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้ฮะจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับยานรบนะครับ โดยอันบนสุดครับก็คือ CP นะครับ อันที่ 2 ตรงนี้ครับก็คือพลังของยานนะ แล้วก็อันที่ 3 ครับจะเป็นพลังโจมตีของยานรบนะครับ อันที่ 4 ครับจะเป็นพลังป้องกันของยานรบครับ อันสุดท้ายครับจะเป็นความเร็วในการชาร์จ skill ครับของยานรบครับ แล้วก็ค่าตรงนี้เนี่ยจะแปรผันตามเลเวลของ Operator ด้วยนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่นะทางซ้ายมือเนี่ยครับ ก็ค่าความสามารถตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หมายความว่าเวลาเราใส่ Operator เข้ามาในยานนะครับ ยานของเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ โดย Operator เนี่ยก็จะมีระดับด้วยนะ ก็คือมีเป็น SSR มีเป็น SR นะครับ แล้วก็เป็น R นะครับ ก็ความสามารถก็จะเก่งขึ้นมากน้อยตามความหายากของ Operator นั่นแหละครับถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็น skill Active นะครับของ Operator นะครับ ก็มีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ก็เอาคร่าวๆก่อนนะฮะ ตรงนี้ครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ของสายของตัวละครใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวละครลงนะครับ เรียงตามนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นอันนี้นะของ Sigma เนี่ยจะเป็นโล่นะครับ สายปะทะ แล้วก็สายจู่โจมเนาะนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวละครลงตามนี้นะครับ ครบหมดปุ๊บเนี่ย Operator ก็จะใช้ skill ทันทีครับ ซึ่งอย่าง Sigma เนี่ย skill ของเขาเนี่ยครับ ก็จะสร้าง barrier ครับ โดยคิดจาก Max HP 20%นะ ให้แก่ unit ในทีมนะฮะ แล้วขณะที่ unit ในทีมเราเนี่ยมี barrier นี้อยู่นะครับ ก็จะทำ damage ต่อคลาสที่ชนะทางได้แรงขึ้นด้วยครับ อีก 50% นะครับ เป็นเวลา 10 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น skill passive นะครับ โดยที่ skill passive ตรงนี้เนี่ยจะใช้งานได้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นความแม่นนะ ก็จะเพิ่มความแม่นให้กับทั้งทีมครับ 150 หน่วยนะครับ ซึ่งตัว skill passive เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ครับ ก็จะมีหลากหลายเลยทีเดียวนะเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเพียบเลยนะ อย่างอันนี้ก็เป็นแบบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 8% นะครับ อันนี้ก็เป็น unit ภาคพื้นครับ โจมตีแรงขึ้นนะ 10% นะครับ โจมตีใส่ unit ภาคพื้นแรงขึ้นนะ 10% นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งเดี๋ยวตัว skill เดี๋ยวผมจะลง detail ไปอีก session หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆว่า Operator คืออะไรเนาะนะครับ ต่อมานะครับ Operator นั้นจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ วิธีการหา Operator นะครับ จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกครับ ก็คือการสุ่มกาชานะครับ ก็พอ Operator มาปุ๊บเนี่ย จะมีตู้กาชามาให้นะครับ ก็จะแล้วแต่ช่วงเวลาครับว่าจะเป็นตู้ rate pick up ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นตู้นี้ครับก็เป็น rate pick up น้องโคเอนะครับนะฮะแล้วก็จะมีตัว Operator นะที่สามารถหลุด rate มาได้อีกเช่นกันนะครับเนี่ยครับอย่างตอนนี้ก็จะมี 2 คนด้วยกันนะครับ ก็จะใช้สมุดฟ้านะครับที่เราสุ่มตัวละคร SR นั่นแหละครับ ในการสุ่ม Operator นะครับ แต่ว่าในการสุ่ม Operator เนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะไม่มี rate การันตีนะครับ ในการสุ่มตัวละคร SR ปกติที่เราสุ่มกันเนี่ย จะการันตีที่ 150 roll ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ตัวละครหน้าตู้ แต่ Operator นะครับ ไม่มีการันตีนั้นนะครับ หมายความว่าถ้าดวงเราแย่จริงๆเนี่ย อาจจะเกิน 150 roll นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัว Operator ตัวนั้นนะครับ ฉะนั้นไม่แนะนำเลยนะ ไม่แนะนำเลยจริงๆนะครับ ในการสุ่ม Operator โดยการใช้สมุดฟ้านะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช้สมุดฟ้าในการสุ่ม Operator จะทำยังไงนะครับ มีวิธีนึงครับ นั่นก็คือสมุดสีทองตรงนี้ครับ นี่ครับ สมุดสีทองที่เราเกลือกันเนี่ยครับในการสุ่มกาชาเนี่ยแหละครับผม นะครับเราจะเอามาแลก Operator ได้ครับ โดย Operator นะครับใช้สมุดสีทองเนี่ย 3,000 เล่มนะครับในการแลก1ตัว นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครเก็บเอาไว้เยอะๆเนี่ยสามารถแลก Operator มาใช้งานได้เลยทันทีนะครับ1ตัวนะครับ โดย แต้มของสมุดสีทองเนี่ย เราสุ่มเกลือใช่ไหม1ครั้งครับก็จะได้10แต้มนะครับแต่ได้10เล่ม นะครับก็เอาง่ายๆว่าล้างตู้ไป2ตู้ครับได้ Operator แน่ๆตัวหนึ่ง นะครับคิดประมาณนี้ละกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการได้ Operator มานะครับ ต่อมาครับว่าด้วยการใช้งาน Operator ครับใช้งานยังไงนะครับ ก็อย่างแรกที่ได้ บอกเพื่อนๆเลยเรียบร้อยครับก็คือติดตั้งตัว Operator นะ ข้างๆยานแม่ของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยในการลงสนามเนี่ยนะครับจะใช้งาน skill ของ Operator เนี่ย เราก็ต้องดู ในแต่ละตัวนะครับของ Operator นะว่า skill ของเขาเนี่ยมีเงื่อนไขในการใช้งานยังไงนะครับ อย่าง Sigma เนี่ยก็จะวางตัวละครที่เป็นสายป้องกัน แล้วก็วางตัวละครที่เป็นสายปะทะนะครับแล้วก็วางตัวละครที่เป็นสายจู่โจมนะครับถ้าวางตัวละครเหล่านี้เนี่ยเรียงกันตามที่ ในช่องนี้กำหนดนะครับ Sigma จะใช้ skill Active ทันที นะครับ ก็จะใช้ทันทีส่วน อย่างเช่นตัวอื่นนะ อย่างตัวนี้นะครับเนี่ยก็จะใช้แค่2อันเท่านั้นนะครับ ใช้สายจู่โจมนะครับแล้วก็สายปะทะครับก็จะใช้ skill ทันที นะครับโดย skill ก็จะแตกต่างกันไปนะครับโดยอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ต้องใช้ติดกันนะครับพอวางปุ๊บเนี่ยตรง ไอตัวไอคอนตรงนี้จะขึ้นสีเหลืองๆขึ้นมาแล้วมันจะมีเกจ cooldown อยู่ครับ จะมีเกจ cooldown วิ่งครับจากขวาไปซ้ายนะครับ ระหว่าง ที่เกจ cooldown วิ่งนะครับถ้าเราลงตัวละคร สาย ต่อเนื่องนะครับจากอันแรกนะ ก่อนที่เกจจะหมดนะครับมันก็จะ active ขึ้นมาครับก็เอาง่ายๆว่า พยายามลงตัวละครให้ทันก่อนที่เกจมันจะหมดละกัน นะครับพอครบเงื่อนไขปุ๊บก็ใช้ skill ทันที นะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ลุยใน PVP นะไปดูกันครับว่าใช้งานยังไง เอาละครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมจะใช้น้องโอลิเวียปาร์คนะครับตัวนี้นะ ก็เงื่อนไขในการใช้ Active Skill ของเขานะครับจะต้องใช้สายซุ่มโจมตีนะครับแล้วก็สายป้องกันครับแล้วก็สาย support นะครับ เรียงกัน3ตัวนะ ปุ๊บก็จะใช้ skill ทันทีนะครับ skill ของเขาคร่าวๆครับที่เลเวล1นะครับ ก็จะทำให้ damage ที่ได้รับครับลดลงครับ 8% ครับแล้วก็ HP Recovery ครับ 1.5% ครับทุกๆวินาที แล้วก็ยัง immune ต่อสถานะผิดปกติด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการใช้งานของเธอกันเลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับพอลงสนามนะครับ สังเกตทางขวาล่างเห็นไหมฮะตรงเนี้ย จะมีไอคอนอยู่ครับเป็นสาย เงื่อนไขนะในตัว Operator นั้นๆนะครับ อันนี้เราต้องลงสาย sniper นะ
Alteraggressive
ครับตอนนี้ผมก็ลงตัวอื่นไปก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้เอานะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมลง sniper แล้วนะครับ นี่ครับ sniper ลงมาแล้วก็จะมีไอคอนสีเหลืองๆกระพริบขึ้นมา แล้วก็จะมี cooldown ด้วยนะครับ ระหว่างที่ cooldown จะหมดครับ เราต้องรีบลง สายต่อไปนะครับ นี่ลงสายป้องกันมาแล้วนะครับ ก็ cooldown ก็วิ่งแล้วครับ ถ้าลงสาย support ปุ๊บก็ใช้งานได้เลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ skill โอลิเวียนะ ครับ ก็เป็นแอนิเมชันวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ก็เกจ cooldown ก็ค่อนข้างมีเวลาพอสมควรนะ แล้วก็พอใช้หมดเนี่ย cooldown 75 วินะครับ ตรงนี้ แล้วแต่ตัวด้วย cooldown มัน เอาละครับ ต่อมาครับ มาในหัวข้อของการอัพเลเวลของ Operator ครับ แล้วก็การอัพเลเวล skill ครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ ก็พอเรากดเข้ามาที่ตัว Operator นั้นๆนะครับ กดทางขวาล่างตรงนี้นะ กดปั๊บนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับ อุปกรณ์ที่เราสามารถอัพเลเวลของ Operator นะครับ ก็จะเป็นจริงๆ ก็จะเหมือนตัวสมุดที่เราอัพตัวละคร SSR นั่นแหละครับ แต่ว่าของ Operator เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับตัวคล้ายๆเหมือนแฟลชไดรฟ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะแบ่งเหมือนกันเลยนะ สีขาวดำครับ ก็ เกรดต่ำสุด สีฟ้าครับเกรดรองลงมา สีม่วงคือ เกรดดีที่สุดนะครับ นะฮะก็อันเนี้ยจะเป็นการอัพเลเวลของ Operator ครับ ยิ่งเลเวล Operator สูงเท่าไหร่นะครับ พวกค่าพื้นฐานของ Operator เนี่ยก็จะสูงเท่านั้นนะครับ ยิ่งค่าพื้นฐานสูงเท่าไหร่ครับทำให้ยานแม่เราครับเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ตามที่ได้บอกไปแล้วครับ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นพลัง HP นะของยานแม่ครับ อันนี้เป็นพลังโจมตีของยานแม่ครับ อันนี้เป็นพลังป้องกันของยานแม่ครับ แล้วก็อันนี้คือความเร็วในการชาร์จ skill ของยานแม่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะครับ ใช้ตัวนี้นะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตัว status พื้นฐานจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะลองอัพเลยนะ จาก 10.5% เป็น 11.25 นะครับ ของ HP ยานแม่ นี่ครับ กดปุ๊บก็อัพเลยครับ เรียบร้อยเลเวล55 แล้วนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มีคำถามครับว่า ไอตัวชิ้นส่วนที่อัพตัว Operator เนี่ยหาจากไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ตัวพวกชิปที่ใช้อัพ เลเวลของ Operator นะครับ หาได้จากการ craft นะครับ โดยในการ craft นะครับ ถ้าเป็นตัวแฟลชไดรฟ์สีม่วงนะ ก็จะใช้สมุดสีม่วงนะครับ 50 เล่มนะ ต่อแฟลชไดรฟ์สีม่วง 2 อันนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เยอะมากๆนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้เป็น ตัวสมุดสีขาวดำนะครับ แล้วก็เป็นสมุดสีฟ้าซะมากกว่านะครับ เพราะมันค่อนข้างเปลืองจริงนะครับ อย่างสมุดไอตัวแฟ้มปกติเนี่ยครับ เรามีค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ สามารถใช้ในการ craft นะ เป็นตัว ไอแฟลชไดรฟ์นะครับ สีขาวดำได้ง่ายกว่านะครับเดี๋ยวมาลองอัพดูนะ อันนี้ นะครับ ใช้หมด 200 เล่มครับ ต่อ 8 ชิ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็สำคัญคือใช้ตั๋วสีฟ้าด้วยนะ ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้ผมกด 2 อันละกันนะครับ กดปุ๊บก็ใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีนะฮะ
제작 시 작했어.
เนี่ยครับเราก็ รอเวลาครับ อันนี้ผมจะกดตั๋วเร่งให้ดูเลยละกัน
기대되지. 준비는 해보 왔지?
กดปุ๊บครับก็จะได้ทั้งหมด 16 อันนะครับ
깜 짝 놀랄 녀석이 완성됐거든.
นี่ครับแค่นี้เองครับ การ ทำตัว Flash Drive นะครับ ในการอัพเลเวลของ Operator ครับ ถัดมาครับมาว่าด้วยการ อัพเลเวลสกิลของ Operator กันนะครับ Operator เนี่ยจะมีสกิลทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือสกิล Active นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ อย่างที่ 2 คือสกิล Passive นะครับ ก็จะใช้งานทันทีครับ ในการเริ่มการต่อสู้นะครับ ก็ในการอัพเลเวลสกิลนะครับ ก็กดตรงนี้นะ พอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตัว Operator นะครับ ที่สามารถที่จะเอามากินนะ เพื่อเพิ่มเลเวลสกิลได้นะครับ ในนี้ของผมเหลือแค่น้องโอลิเวียเหมือนกันตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะมี ขึ้นมาข้างล่างครับว่าอัตราความสำเร็จนะครับในการอัพเลเวลสกิลเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ผมจะพูดเรื่องสกิล Active ก่อนนะครับข้างบนนะฮะ โดยอัตราความสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นตัวละคร SSR เนี่ยใช้ SR ในการกินนะฮะ ก็จะสำเร็จ 100% นะครับในการอัพเลเวลนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวละคร SR นะครับ ความสำเร็จจะอยู่ที่ 75% นะครับ ถ้าเป็นตัวละคร R นะครับ 15% ถ้าเป็นตัวละคร normal ครับ 8% นะครับ โดยอัตราส่วนตรงนี้ สามารถใช้ได้ กับ สกิล Passive เช่นกันนะครับ อันข้างล่างเช่นกัน นะครับ ส่วนอันตัวสกิล Passive เนี่ย ในการอัพเลเวลเนี่ยเราจะต้องเลือก Operator ครับที่มีสกิล Passive ที่เหมือนกัน นะครับ ถึงจะอัพเลเวลได้นะครับ ถ้าสกิล Passive ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนแทนครับ เป็นการเปลี่ยน Passive Skill แทน นะ นะครับแล้วตรงนี้เราสามารถติ๊ก on กับ off ได้นะครับ ถ้าเกิดเรา กด on ปุ๊บนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย โอลิเวียตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลบหลีกนะครับเพิ่มความหลบหลีก นะครับมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยน skill passive ทันที นะครับ โดยอัตราความสำเร็จนะจะแตกต่างกันนะครับกับการ up level skill นะครับ ถ้าใช้ตัวละคร SSR นะครับอัตราความสำเร็จนะครับอยู่ที่ 50% ถ้าเป็นตัวละคร SR ครับอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 38% ถ้าเป็นตัวละคร R นะครับความสำเร็จอยู่ที่ 15% ถ้าเป็นตัวละคร normal นะครับความสำเร็จอยู่ที่ 8% นะครับ อันนี้ก็ แนะนำให้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน skill นะ แนะนำให้ใช้พวกตัวละคร ระดับ R ลงไปนะถึงเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแต่ว่า ก็หาง่ายกว่านะครับหาง่ายกว่าตัวพวก SR กับ SSR เยอะเลย นะครับถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำการ เปลี่ยนให้เลยนะครับตรงนี้ผมก็คงไม่กดเพราะว่า มีตัวละคร SSR อยู่แค่ตัวเดียวแล้วมันต้องใช้หลายๆทีม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับในการ up level skill รวมถึงการเปลี่ยน skill ของ Passive นะครับ เอาละครับถัดมาครับก็จะมาแนะนำ Operator ครับที่น่าใช้งานนะครับ โดยในคลิปนี้ครับผมจะแนะนำทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับ ส่วน Operator ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เอาล่ะโดยตัว Operator ตัวแรกครับที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือน้องลีน่านะครับ น้องลีน่าเนี่ย skill active นะครับ จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีนะครับและความเร็วในการโจมตีครับ 15% นะครับอันนี้เป็นที่เลเวล8นะครับ ที่เลเวล1เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีครับที่ 8% นะครับอันนี้จะใช้ เพิ่มทั้งเผ่าทุกเผ่าเลยนะครับ ทั้ง จักรกลเคาน์เตอร์นะครับทหารนะครับได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ ผมแนะนำนะครับ ให้หามาไว้เป็นตัวละครแรกนะครับแต่ว่าข้อเสียนะมีนิดเดียวนะครับก็คือ การใช้งาน Active Skill เนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ใช้จู่โจมนะครับแล้วก็ sniper แล้วก็ปะทะนะครับเงื่อนไขในการลงเนี่ยอาจจะวุ่นวายเล็กน้อย นะครับ ตัวถัดมานะครับผมแนะนำ Sigma นะครับ Sigma เนี่ยความสามารถ Skill Active ของเธอนะครับ ก็จะสร้าง barrier จาก Max HP 20% นะครับให้แก่ unit ในทีมนะ และในขณะที่ unit นั้นมี barrier นี้อยู่นะครับจะทำ damage ต่อคลาสที่ชนะทางได้แรงขึ้น 50% นะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับถ้าเกิดเป็นเลเวล1นะครับ ไอการชนะทางเนี่ย 15% นะครับแล้วก็ barrier นะครับคิด 5% จาก Max HP นะครับ ตัว Sigma เนี่ยโดดเด่นนะครับ ตรงที่ว่า ตัว Active Skill เนี่ยเงื่อนไขในการใช้นะค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้สายโล่ครับนำมาเป็นอันแรกเลยนะครับ แล้วก็สายปะทะครับ แล้วก็เป็นสายจู่โจมนะครับ ก็ใช้งานง่ายแล้วก็ทีมได้ประโยชน์เยอะนะครับ ทั้งมี barrier นะครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีใส่คลาสที่เราชนะทางนะครับอีกด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับเป็นน้องโอลิเวียปาร์คนะครับ skill active ของเธอนะครับ ก็จะทำให้ damage ครับโดนลดลงครับ 15%นะครับ แล้วก็ HP Recovery ครับ 3.04%ครับในทุกๆวินาทีนะครับ แล้วก็ immune นะครับต่อสถานะ ผิดปกตินะครับ เป็น ระยะเวลาทั้งหมดนะ 10 วินาทีนะครับ รวมทั้งหมดของ skill นะครับ โดยที่เลเวล1นะ ตัว damage ที่ ลดค่าความเสียหายนะครับ จะเปลี่ยนเป็น 8%นะครับ แล้วก็จะฟื้นเลือดนะ 1.5% นะครับ ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของน้องโอลิเวียครับมีเล็กน้อยนะครับ ก็คือเงื่อนไขในการใช้นะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ sniper นะครับ แล้วก็ สายป้องกันครับ แล้วก็สาย support ครับ ในการใช้งาน skill นี้นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะต้องลองจัดทีมดูครับว่า ทีมของเราเนี่ยเหมาะกับ การวางตัวละครแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ลีซูยอนนะครับ ความสามารถ skill active ของเธอนะครับก็คือ unit class Striker ของฝั่งเราครับจะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20.5%นะครับ แล้วก็ทำความเสียหายต่อ unit ประเภท Ranger แรงขึ้นครับอีก 30.75%เลยนะครับ แล้วยัง immune ต่อสถานะ stun นะเป็นเวลา 15 วินาทีด้วยนะครับ ก็เป็น Active Skill ที่เอื้อประโยชน์ต่อทีม Striker มากๆนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานในตอนที่ เราใช้ unit พวก Striker เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวล1นะครับ ตัวพลังโจมตีครับของ unit Striker ครับจะ เพิ่มขึ้น 10%ครับ แล้วก็ชนะทาง Ranger ครับ แรงขึ้น 15% นะครับ ก็ ตัวละครตัวนี้นะครับ มีเงื่อนไขในการใช้งาน ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัว Striker เยอะๆนะครับ ก็ใช้เป็นประเภทปะทะนะฮะ แล้วก็จู่โจมครับ แล้วก็ปะทะครับ ก็เหมาะมากครับสำหรับใครที่แบบใช้งาน New Detroit แล้วก็แบบมีตัวปะทะเยอะๆนะ โอ้โห ลีซูยอนครับ ดีมากๆจริงๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ เป็นไงกันบ้างครับกับระบบ Operator นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SSA นะครับ ก็ ผมว่าคลิปนี้นะครับ ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับ อธิบายตั้งแต่ Operator คืออะไร หาจากไหนใช้งานยังไงนะครับ รวมถึงการอัพเลเวล skill แล้วก็อัพเลเวลของ Operator ด้วยครับ แล้วก็แนะนำ Operator ที่น่าใช้งานนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ครับกับสำหรับเพื่อนๆครับที่กำลัง วางแผนนะครับในการเลือก Operator นะครับรวมถึงการใช้งาน Operator ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ครับเป็นประโยชน์นะครับฝากรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วคลิปต่อๆไปเดี๋ยวน่าทำรายละเอียด อะไรอื่นๆมาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอเคงั้นวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
저만 데리고 다닌다고 부사장님이 싫어하시면 곤란한데.